ตั้งแต่เมื่อคืนครับยังไม่เสร็จครับ แต่ใกล้แล้ว ใกล้จะเห็นผลครับ สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดับสิ่งแท้ยูทูบและกระทั่งเพจครับกระผมใจหนุ่มต้นก็บอกคนจากครับพี่น้อง ทักทายกันตอนสายๆครับ ยังอยู่กับโอ๊ตเจริญการช่าง สองพันยี่สิบสอง ครับ พังตั้งแต่เมื่อคืนนะครับพังตั้งแต่เมื่อคืนนี่ ซ่อมเด็กบ่ได้ครับ ไทยบ้านให้เอา อันนี้ ลื้อออกมาแล้วก็ ใส่เข้าไปใหม่ครับ ด้านด้านหลังเนี่ย ด้านหลังเนี่ยทำการ ทำแผ่นเหล็ก ค้ำไว้นะครับ ค้ำไว้ตามเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมค้ำไว้นะครับยันมาเลย อันนี้การน่าจะ เอาไกลแล้ว มันดันออกมาจะไม่ให้มันออกมาอีกนะครับ มันรับบทหนักแต่ฝั่งขวานี่แหละ
หนูเขาละจ้าเอ้ย
ฮะ
หนูเขาเลย
ยกเขาล่ะ
ว่าจำจันว่าจะขึ้นกัน
อ๋อเดี๋ยวใส่กาดครับกาดยังไม่ได้ใส่ กาดขาดออกหมดครับ ไม่ทันครับแหละปีนี้ พลาดไปแล้ว
อีกสี่แล้ว
นัด นัดเกี่ยวไว้ ที่อำเภอม่วงสามสิบนะครับตอนนี้ สอมรถท่านเหลียวเด้อในหนาครับขออนุญาต ทำความเข้าใจเด้อ <laughs> โอ้ยจังสิว่าจังไดครับพี่น้องมันจะไปมื้อนี้เขาก็เกี่ยวข้าไปหันโยนสองงานครับไปบ่ได้ครับ เอา ซ่อมก็ไม่ได้ซ่อมสายพงสายพานไม่ปรุงไม่เปลี่ยนมันแหละ ขาดหมดแล้วจะปีหน้าเดี๋ยวรื้อสายพานออกให้หมดครับ เปลี่ยนเป็นจระเข้ให้หมดเลย พวกนี้จะแตกแตกลายงงลายงากันหมดเลย แต่มาเรื่อยตรงนี้ไม่ทันครับไม่ทันกิน เดี๋ยวขาดจะมาเดี๋ยวซื้อไปใหม่ครับ เปลี่ยนกันตอนกลางคืนอย่างเดียว ดันกันตอนกลางคืนอย่างเดียว ก็ต้องขอบคุณช่างครับ ต้องขอบคุณช่างทุยครับโล่งกึ่งอำเภอทุ่งศรีอุดมครับ ก็ มาตั้งแต่ตอนกลางคืนครับทำตั้งแต่ตอนกลางคืน จนป่านนี้ครับ ยังบ่ทันแล้วครับ สิบนาฬิกากับอีกสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับบ่ทันแล้ว ผมว่าจะได้เดินทางตอนไหนนะครับ เอาพันว่ากัน <laughs> กำลังเฮ็ดครับ ม่อมมันยังครับ อันนี้เหล็กกาดก็ขาดออกครับ เดี๋ยวทำการเอาขึ้นแล้วก็ เชื่อมไหม ธรรมดาของรถเกี่ยวครับ ก็ไม่ได้ว่าอย่างทั้งอูเขาหรอกก็คือ
เอาคือตีเดี๋ยวพ่อกู
มันพังก็ต้องซ่อมครับ นี่เราเกี่ยวปีที่สองนะครับ พังก็ต้องซ่อมไม่ใช่พังแล้วก็คืนอู
เจ๋งมากกู
<laughs>
ตู้นี้บอก แอบเพื่อนอันนั้น
อ๋อทำการใส่ เรียบร้อยครับเลี้ยงแค่เกลียวโอ้ผ่านไปละเครื่องมือเลย ท่านนี่เกี่ยวน้ำเขาอยู่ หมูกระเจ้าพากัน เกี่ยวได้หลายไรเลยครับจะคล้องสมอย่างเดียว เอา เสื่อมไม่กับเพชรโตค้ำยันไว้บอกว่ามันหลุดออกมาข้างหลังครับ บ่งามก็สร้างมันเถอะซื้อมาใส่งานดอก ตอดการกับขาดเราเบิดครับนี่ เออ
โอ้ยเปิดเนี่ยถึงก็เป็นคนพากันเนี่ย
กำลังทำการเชื่อมให้เบิดขมองครับ
พอพอพอเมื่อกี้ของตัวนี้ด้วย โอ้ยกินของเขาของเขา
เออเอา รอเวลาครับ ยังมองได้แตกอีกวะนี่ เอาคือจะเบิดมองแตกกันละ เชื่อมไปแล้วครับ
แม่มันน่าจะเป็นคนเกียร์
เสร็จเรียบร้อยครับ เสียเวลาไปเครื่องมือพี่น้อง กับการกลับ ต้องเอามาลงกลึงครับ กลับไปสู้กันใหม่ครับ โอ้ เอาจนบ่ายพี่น้องเลย ปีที่สองครับ ซองแตก อาจจะเลี้ยวขวาหลายครับข้าวมันหนักบางทีก็ทะลุไปข้างหลังเลย เดี๋ยวค่อย ไปตามไล่เก็บใหม่โอ้หอดพันมาเนาะพี่น้องเลยพี่ดิ <laughs> เอา ไปกลับบ้านเกี่ยวขอต่อครับเจอกันคลิปต่อไปพี่น้องโชคดีไม่ใช่อำลาพระจากครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ